วัดมหาธาตุครับเป็นวัด สำคัญของจังหวัดเพชรบุรีครับ เป็นวัดที่มีมาช้านานนะครับ มีอายุ ในยุคของกรุงศรีอยุธยานั่นแหละครับ ตอนนี้เราอยู่ บริเวณถนนหน้าวัดมหาธาตุนะครับ อยู่ที่แม่น้ำเพชรบุรีครับแม่น้ำเพชรบุรีเป็นแม่น้ำสายสำคัญ ที่มาจากเทือกเขาทางทิศตะวันตกครับไหลผ่านกลางเมืองเพชรบุรีเพื่อจะไปลงทะเล ที่บ้านแหลมนะครับ ตรงนี้เป็นย่านใจกลางเมืองที่มีความเจริญมาช้านานครับ แม่น้ำเพชรบุรี สะพานใหญ่ของเพชรบุรีนะครับ มีชื่อว่าสะพานใหญ่ เพชรบุรีมีชื่อเสียงในเรื่องของศิลปะปูนปั้นนะครับ ช่างจากเพชรบุรี ไปฝากผลงานไว้ทั่วประเทศนะครับ เรื่องศิลปะปูนปั้น ตรงนี้มีตลาดครับ ตลาดสำคัญ ของชาวเมืองที่มีมาช้านานครับ จะมีช่วงเช้ามืดจนกระทั่งถึงประมาณ 11 โมงครับ จะขายของ ตั้งแต่กับข้าว เสื้อผ้าร้านทอง ทุกอย่างจะอยู่ที่นี่ครับ ตอนนี้เวลาประมาณ 10 นาฬิกาแล้วนะครับ วันเสาร์ วันนี้เป็นวันเสาร์ ถนนสำคัญของเพชรบุรีครับ มีตลาด ขายอุปโภคบริโภคเสื้อผ้า เป็นย่านอาคารเก่าแก่ครับ มีธนาคารกรุงเทพ แน่นอนครับ ธนาคารกรุงเทพตั้งอยู่ตรงไหน ตรงนั้นคือศูนย์กลางของ ธุรกิจ การค้า ดั้งเดิมครับ ก่อนที่จะมีห้าง ในปัจจุบันนี้นะครับ ทุกเมือง ในจังหวัดสำคัญสำคัญ นะฮะธนาคารกรุงเทพตั้งอยู่ ก็คือศูนย์กลาง ของเมืองครับ นำมาให้ชมนะครับ ย่านการค้าเก่าแก่ เพชรบุรีครับ